มีการพัฒนากระบวนการคิดการประเมินจุดอ่อนและจุดแข็งของตนเองนะครับ และที่สี่ก็คือการอบรมเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถให้กับบุคลากรนะครับ ส่วนของการอัปเกรดนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือเราจะได้อัปเกรดของหนึ่งเทคโนโลยี พัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับจึงต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่สองนะครับเราต้องมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ อันที่สามนะครับ พัฒนาต่อยอดงานวิจัยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ อันดับที่สี่นะครับ สนองนโยบายของรัฐบาล ย้อนกลับนิดนึงครับคุณดาวครับ
ค่ะค่ะผอค่ะ
ครับต่อนะครับ อันที่สี่สนองนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงและกระทรวงเกษตรนะครับในทิศทางการบูรณาการงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรโดยเฉพาะเรื่อง บี ซี จี นะครับ อันดับที่ห้าคือการใช้ Big Data ของกรมวิชาการเกษตรต่อยอดงานวิจัย สร้างนวัตกรรมเช่นการสร้างแอปพลิเคชันทำนายโรคระบาดของแมลงและศัตรูพืชนะครับสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนและพัฒนาและนวัตกรรมร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือการใช้ความรู้ อ่าไม่เป็นไรครับ Modernization นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับการนำนวัตกรรมมาใช้ ในการทำงานเป็นทีมนะครับเพื่อความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ อันที่สองก็คือการพัฒนาบุคลากรให้ทันสมัยเหมาะกับการใช้ในการทำงานยุคดิจิทัลนะครับ หรือ Smart Officer นะครับ อันดับที่สามมีการออกแบบกระบวนการคิดในการทำงาน ให้มีความรวดเร็วและทันสมัยนะครับ ลำดับที่สี่คือการสร้างกระบวนการคิดสู่นวัตกรรม การสร้างนวัตกรรมพร้อม พร้อมกับจดทรัพย์สินทางปัญญาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อหน่วยงานและองค์กร และสุดท้ายการสร้างอัตลักษณ์สินค้าเกษตรโดยใช้ รูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ถัดไปครับ แล้วก็สุดท้ายคือ cooperation นะครับ โดยรวมแล้วนี่เราจะสามารถทำให้เกิดการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ ของทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนภายในกรมนะครับ และหน่วยงานของกระทรวงเกษตร ชุมชนเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมของวิชาการ ไปให้การบริการ เพื่อเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ผู้เข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้นะครับหลัก ทั้งวิทยากรและคณะผู้จัดได้ทำความรู้จักกันและมีการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ทำให้เกิดเครือข่ายในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับและก็มีประสิทธิภาพครับผม ก็ขอบคุณครับท่าน ส่วนผลสำลิดที่ส่งไปให้เลขาครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะฮะท่านดึงประเด็นออกมาในแต่ละ ในแต่ละเรื่องที่ผมได้ให้แนวทางไว้ได้ได้ดีมากเลยผมก็ผมก็คิดว่าถ้าแต่ละคน ที่เข้าร่วมการอบรมหรือแม้กระทั่งทาง ศูนย์สำนักกองนะฮะได้ช่วยกันใช้แนวคิด ดี โอ เอ Together Balance ดี โอ เอ เนี่ย มันจะสามารถที่จะเป็นกรอบในการทำงาน ที่ที่ที่สอดรับกัน ได้หมดนะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่ามันมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยแต่ที่สำคัญนะครับผมก็ฝากอีกเหมือนกันว่าในเรื่องของการนำไปใช้จริงนะครับไอ้ที่ท่านเขียนออกมาเนี่ยท่านต้องหาโอกาสเพื่อที่จะแสดงผลงานของท่านออกมาใช้จริงว่ามันสามารถที่จะปฏิบัติได้จริง อย่างที่ท่าน คิดไหมนะครับปัญหาอุปสรรคมีแน่นะครับแต่ถ้าเรา together นะครับเราคุยกับเพื่อนข้างๆเราเราคุยเชื่อมโยงกับสำนักกองอื่นนะครับหน่วยงานอื่นได้ทั้งภายในทั้งภายนอกได้ความสำเร็จต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับมีประเด็นท่านใดมีประเด็นอื่นไหมครับ
ค่ะก็ มีสะท้อนการเรียนรู้อีกสักกลุ่มหนึ่งนะคะขอขอเป็นกลุ่มที่สองนะคะผู้นำเสนอนะคะนางสาวระวีวรรณเชื้อกิตติศักดิ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานีค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีนะคะในส่วนของกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าจะขอเพิ่มเติมอันนึงก็คือว่าเรื่องของการการยกระดับหรือว่าอัปเกรดเนี่ยค่ะก็คือว่าเราอยากให้เป็น กรมวิชาการเกษตรเป็น บุคลากรของกรมวิชาการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรเป็นศูนย์กลางของศูนย์เรียนรู้แหล่งความรู้ของด้านการเกษตรค่ะตัวเป็นหับนะคะ H ตัวแรกก็คือ High Performance จะเป็นทั้งบุคลากรทั้งองค์กรที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรทุกคนถ้าอยากรู้เรื่องเกษตรต้องมาที่กรมวิชาการเกษตรในเรื่องของที่สองก็คือเรื่องของ Unlimited ก็คือ บุคลากรของกรมวิชาการเกษตรจะเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาไม่มีขีดจำกัดในเรื่องการศึกษาหาความรู้หรือแม้กระทั่งเรื่องขององค์ความรู้หรือเทคโนโลยีที่ที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นแหล่งความรู้ที่ไม่จำกัดทุกคนสามารถเข้ามาดูได้เข้ามาศึกษาได้ค่ะในเรื่องของ B ก็คือทำทุกอย่างทำงานทุกอย่างให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้ก็ดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของ A จะเพิ่มเติม A ก็คือเรื่องของการเกษตร agricultural นะคะก็คือถ้าอยากจะรู้เรื่องการเกษตรต้องมาที่กรมวิชาการเกษตรค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งบุคลากรทั้งองค์กรค่ะในอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ ฝากไว้ก็คือเรื่องของ modernization ค่ะ พวกเราอยากเห็น ดี โอ เอ Shopping Mall Platform ค่ะ ก็คือว่า กรมเราเนี่ยมีทั้งความรู้องค์ความรู้เทคโนโลยี ผลผลิต ชีวพันธุ์ผลิตภัณฑ์อื่นๆ แม้กระทั่งเครือข่ายของเกษตรกร หรืองานทางด้านพรบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ มันมันไม่ไม่ไม่มีหนทาง หมายถึงว่า ไม่ไม่มีตัวรวม เราก็จะใช้ Big Data เนี่ยค่ะ ให้เป็นประโยชน์ ถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้สามารถที่จะมาช็อปได้เลยที่กรมวิชาการเกษตร สมมุติว่าอยากจะได้เรื่ององค์ความรู้เรื่องนี้ ก็เข้ามาดูที่ shopping mall ของกรมวิชาการเกษตร อันนี้ที่เราอยากเห็นนะคะ เราก็จะสามารถที่จะออกไปสู่ สู่ลูกค้าเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการโรงงานหลายๆองค์กรอย่างนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของความร่วมมือค่ะ ความร่วมมือ เราเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะ กับความร่วมมือกับต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งความร่วมมือของเราเองมันมีไหมภายในประเทศมีค่ะ แต่เราต้องเพิ่มขึ้น ยกระดับให้เพิ่มขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะเสนอท่านก็คือเรื่องของเวทีของการเสนอผลงานค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเวทีของ นานาชาติ หรือว่าการนำเสนอแบบ ภาษาสากลภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มีเวที บางทีเราเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว อบรมภาษาอังกฤษมาแล้ว แต่ไม่มีเวทีที่จะให้เราลองวิชา ค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณไปไม่ได้ ไม่มีงบประมาณ เราก็ไม่สามารถที่จะ นำความรู้ที่เรามีเผยแพร่สู่สู่องค์กรหรือส่งสู่ภายนอกได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยผมผมคิดว่าข้อเสนอต่างๆที่ท่านท่าน
ต่อต่อเนื่อง
ท่านนักศึกษาได้พูดมาเนี่ย ท่านมีความพยายามแล้วก็พยายามที่จะกลั่น จาก ข้อเท็จจริงต่างๆนะครับแล้วสามารถแตกแยกออกไปอยู่ในหลักที่ผมให้แนวไว้ได้เนี่ยก็ฝากทางทางการเจ้าที่นะลองรวบรวมแล้วเสนอมาให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ส่งเป็น ทางไลน์มาก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวอยากที่จะฝากนักศึกษาทุกคนนะครับลองไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนวทางของผมที่ที่ให้ไว้เนี่ยจะสามารถเอาไปทำจริงกับชีวิตของท่านทั้งในส่วนของการทำงานที่ท่านอยากที่จะเห็นในการ improve ในการอัปเกรดในการ modernization แล้วก็ในการ cooperation ให้มันเพิ่มขึ้นยังไงเพื่อที่จะให้กรมวิชาการเกษตรเนี่ย รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน และก็กลับมาเป็นที่หนึ่ง ของกระทรวงเกษตรเป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนได้อีกครั้งได้อย่างไรนะครับถ้าเราร่วมมือพลังกันร่วมพลังกันเรา together สานฝันไปด้วยกันเราเราเป็นหนึ่งพร้อมๆกันเนี่ยผมว่า เราทำได้ครับ นะก็ฝากด้วยมีมีประเด็นไหนไหมครับ
ค่ะขออนุญาตเพิ่มอีกสักท่านหนึ่งนะ
ครับการขยายผลและการนำไปใช้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนักศึกษาทั้งสามท่าน ที่ได้กรุณาพูดมาและเขียนมาท่านช่วยไปเขียนต่อด้วยนะว่าเออ สิ่งที่ท่านอยากที่จะเห็นแล้วท่านได้ทำไหมแล้วถ้าทำทำแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับโดยเฉพาะใน ในข้ออัปเกรดทั้งสี่อย่างแล้วก็ที่เขียนด้วยอย่างเมื่อกี้นี้คนสุดท้ายสวมเชียงใหม่พูดถึงในเรื่องของการออมทรัพย์ออมเงินท่านเริ่มไหมเริ่มอย่างไรมีเป้าหมายยังไงทำให้หลังเกษียณเนี่ย เรามีรายได้ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะสามารถที่จะสร้างสมดุลของชีวิตทั้งในการทำงานในการใช้ชีวิตของครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับคน อื่นได้อย่างดีก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดนะครับขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับที่ตั้งใจฝึกอบรมแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านจะได้ประโยชน์จากการจัดอบรมในครั้งนี้แล้วก็ทำให้ท่านมีความก้าวหน้าในชีวิตราชการแล้วก็ก้าวหน้าในการทำงานต่างๆในทุกๆเรื่องรวมไปถึงในใช้ชีวิตส่วนตัวส่วนตัวด้วยนะครับ ลองมีอะไรพูด
ค่ะท่านเดี๋ยวกองการเจ้าหน้าที่นะคะก็จะสรุปภาพรวมเสนอท่านต่อไปนะคะท่านค่ะ
ครับ
ค่ะก็ในนาม
ครับได้ครับ
ค่ะของผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะแล้วก็คณะผู้จัดนะคะจากกองการเจ้าหน้าที่นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะท่านระพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีปิดในวันนี้นะคะพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการทำงานตาม ดี โอ เอ Together and Balance ต่อไปนะคะขอขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกท่าน
ครับก็ตั้งตั้งใจมากตั้งใจนะฮะผมผมตั้งใจจริงๆแล้วก็ยังไงฝากนักเรียนทุกคนนะไปกระจายนะว่าเราเองเราต้องกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งขอเบอร์หนึ่งด้วยนะเราจะร้อยใจเป็นหนึ่งทำงานเป็นทีมเดียวกันแล้วกรมวิชาการจะกลับมายิ่งใหญ่อีกทีครับขอให้ทุกคนยกนิ้วขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับแล้วฝ่ายเลขาด้วยถ่ายรูปไปด้วยครับ
กด ค่ะ ขอค่ะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มหวานค่ะ หน้าต่อไปนะคะขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะคะมีเจ็ดหน้าค่ะท่านค่ะเยอะนิดนึงค่ะ ยิ้มค้างไว้ก่อนนะคะให้เห็นนิ้วหนึ่งด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะพวกเรานะคะ
ร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับทำงานเป็นทีม ทำงาน ด้วยกัน แล้วเราจะกลับมายิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเรียบร้อยค่ะถ่ายรูปเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะครับทุกคนครับผมขออนุญาตก่อนนะครับท่านรองก็จะ
ขอบพระคุณค่ะ
ต้องไปประชุมกับท่านว่าการต่อหลังจากที่เราไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีช่วยปนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับที่จันทบุรีครับ เอเอ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านรองอธิบดีด้วยนะคะท่านรองพัชยพลหมื่นแจ้งค่ะ
Together ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอ reaction รูปหัวใจให้ท่านอธิบดีกับท่านรองด้วยค่ะ
โอ้โห
love love นะคะ
ก็ต้องอย่างก็ต้องอย่าง
ยังไง
ก็ต้องอย่างนี้แหละ
โอเคครับแล้วก็เจอกันครับเจอกันทักทายกันนะครับในพื้นที่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไปช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้น ไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนานให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เจอกับรัก ความปรารถนาดีๆที่มีนานแสนนาน
ถ้ารักทีมผู้จัดนะคะ กลุ่มพัฒนาบุคคลกดหัวใจให้น้องดาวและน้องๆทีมงานหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรียกหัวใจจากทุกท่านนะคะ ก็